ยังหาวิธีลดจุดดำอยู่อีกเหรอ ลองวิธีที่ดีที่สุดของย่า ใหม่ Nivea Super 10 ด้วยเทคโนโลยี Niacinamide Glow Active ซึมสู่ผิวชั้นนอก ลึก 10 ชั้นผิว ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อฝังลึก รู้สึกผิวดูกระจ่างใสใน 5 วัน Nivea is for skin
ทุกอุปสรรคทำให้เราแข็งแกร่งกว่าเดิม ผมที่ถูกทำร้ายก็เช่นกัน ใหม่ Dove Peptide Intense Repair ด้วยเทคโนโลยี Bio Protein Care และเพปไทด์พร้อม Peptide Complex ช่วยฟื้นบำรุงส่วนของเส้นผมที่เสียหายในระดับโมเลกุล เพื่อผมดูแข็งแรงขึ้น 10 เท่า ให้ผมสุขภาพดีกว่าที่เคย ใหม่ Dove Peptide Intense Repair
ผมเป็นคนจริงจังครับ ถ้าเลือกจะทำอะไรก็เต็มที่ เมื่อมีอาการเจ็บคอจากการติดเชื้อในช่องปากและลำคอ นี่เลยครับดิฟแฟลมดิฟแฟลมยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอจากการติดเชื้อ เจ็บคอต้องดิฟแฟลม
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ
ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย 3 พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย 3 พลัง ใช้ได้ทุกวัน
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้ามี DHA เพิ่มขึ้น 60% โอเมก้า 369 ผสมใยอาหาร PDX
ให้แม่ครับ
โฟมอสโอเมก้า 369
มิติใหม่ของการล้างหน้า ใหม่ Garnier Bright Complete Serum Cleanser เซรั่มวิตามินซีในโฟมล้างหน้าทำความสะอาดผิวหมองคล้ำ เพื่อผิวดูสว่างใสขึ้น ทันทีที่ล้าง ใหม่ใสพกพา อย่าลืมมาลองซื้อกันนะ Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดี ตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กย15สิ ช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออก ใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกย15
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดี ใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟัน ช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Food Fresh Mint